อะไรนั้นเดี๋ยวเรามาดูจากจอภาพกันเลยนะวันนี้นำเสนอในเรื่องราวของ เพลินไปในประโยคค่ะเอาอ่านพร้อมกันค่ะ1 2 3เพลินไปในประโยคนะคะฉะนั้นนักเรียนเรียนไปแล้วยังคะเรื่องราวของประโยค เรียนไปยังครับ ยังจำได้หรือเปล่าเอ่ยจำได้ไหมคะเรียนไปแล้วยังคะเรียนไปแล้วมีใครลืมบ้างหรือเปล่าคะ มีไหมคะเอาไม่มีนะคะงั้นก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนในเรื่องราวของประโยคนะคะ ประโยคนั้นเป็นอย่างไรนะเอามาดูค่ะสองตาดูสองหูฟังสมองคิดนะคะคิดไปด้วยนะคะเอามาดูค่ะ เพลินไปในประโยคนะคะ ประโยคค่ะ อ่านว่า ประโยค ค่ะ ในประโยคประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะประโยคก็มีคำว่าประธานอ่านว่า ประธานคำอ่านนะคะ ต่อไป ยังจำได้ไหมคะประโยคแบ่งออกเป็นกี่ภาคคะ สองภาคคือหนึ่งภาคประธานกับภาค อะไรคะ ภาคแสดง นะคะมาดูค่ะทีนี้มาดูคำกริยา อันนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่า กริยานะคะกริยาแปลว่าแสดงอาการใช่ไหมคะกริยา ส่วนคำนี้ล่ะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรครับเด็กชายกสิดิตอ่านว่าอะไรครับ เด็กชายสุรพัฒน์ กรรมนะคะกรรมนี้ก็คืออ่านว่ากอำกรรมนี่เองนะคะอ่านตัวนี้ค่ะนักเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2จึงจะเรียนเรื่องตัวลอหันนะคะฉะนั้นตอนนี้ให้นักเรียนอ่านกรรมอ่านว่ากรรม ค่ะส่วนคำนี้นะคะคำนี้เราอ่านว่าอะไรดีนะก่อนจะเรียนต้องรู้จักคำกันก่อน อะไรคะ ภาค นะคะ ส่วนคำนี้ล่ะคะ อะไรเอ่ย อ่านว่าแสดง คะ ได้ยังคะได้แล้วทีนี้ นักเรียนอ่านคำยากในเรื่องราวของประโยคได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูสิคะ ประโยค ประโยคคืออะไรใครจำได้ อะไรครับ เอาขอเสียงดังๆค่ะ ข้อความเอ๊ะข้อความยังไงล่ะคะ ข้อความเป็นอย่างไรครับน้องพีรพล อย่าเสียใจไปเลยนะครับนะอย่าเศร้าเสียใจเลยนะคะวันนี้น้องพีรพล เสียใจนะคะ มามองคุณริกาดีกว่านะคะยิ้มให้กันดีกว่านะคะ น้องพีรพลนะคะอมยิ้มให้แล้วนะคะ ยิ้มยิ้มกันแล้วนะคะรักกันก็ต้องยิ้มกันนะคะ ประโยคก็คืออะไรคะน้องพีรพล ขอเสียงน้องพีรพลหน่อยครับ ข้อความอะไรครับ ข้อความที่ทำไมเอ่ยอ้าว มีกริยามีอะไรอีก อ๋อมีกริยางั้นฉะนั้นเรามาสรุปกันว่าประโยคก็คือการนำคำชนิดต่างๆเห็นไหมคะการนำคำชนิดต่างๆมาเรียงกันให้ได้ใจความเอาอ่านพร้อมกันนะคะน้องพีรพลอ่านครับ ประโยค คือข้อความ นะขอโทษค่ะเอาใหม่นะคะประโยค คือการนำ คำชนิดต่างๆ มาเรียงกัน ให้ได้ใจความ ที่สมบูรณ์ ค่ะ นำคำต่างๆนะคะคำชนิดต่างๆมารวมกันนะคะมาเรียงกันให้ได้ใจความก็คือคำชนิดต่างๆก็คือ1คำที่เป็นประธาน2คำที่เป็นแสดงอาการกริยาหรือคำที่แสดง อะไรคะเป็นกรรมมาเรียงกันให้ได้ใจความนั่นเองคะ จำได้ยังคะ จำได้ยังเอ่ยคะยังจำได้ทีนี้ประโยค ส่วนประกอบของประโยคนั้น คะส่วนประกอบของประโยคมีกี่ส่วน มีกี่ส่วนครับ สองส่วนนะคะก็คือส่วนที่หนึ่งก็คือหนึ่งภาค ภาคอะไรคะโอ้โหน้องพีรพลตอบว่ากี่ส่วนครับ สองส่วนนะคะหนึ่งคือภาค ประธาน ประธานเป็นใครคะนักเรียน ประธานเป็นใครคะ โอ้ยิ้มออกแล้วน้องพีรพลหัวเราะแล้วนะคะ ประธานก็คือ ผู้ที่ทำกริยาอาการต่างๆเช่น พีรพลร้องไห้ นะคะอ่ะพีรพลเป็นอะไรคะเป็นประธานในประโยคแสดงกริยาในการ ร้องไห้ นะคะ อันนี้คือประโยคสมบูรณ์ไหมคะสมบูรณ์อ้าวแล้วมาอีกอันหนึ่ง น้องเวฟใช่ไหมคะน้องเวฟหัวเราะ เป็นประโยคไหมคะเป็นประโยคเพราะว่าน้องเวฟเป็นประธานหัวเราะคือ กริยาและเห็นไหมคะ นะคะทีนี้ ประธานก็คือผู้ที่แสดงหรือผู้ที่ทำ กริยาอาการต่างๆนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ ยังทำหน้าที่เป็น ใครคะ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค น้องภัสกร น้องภัสกรครับ ประธานทำหน้าที่อะไรครับ ทำหน้าที่อะไรครับ อ๋องงละงงละงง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 แล้ว ทำหน้าที่อะไรคะ เห็นไหม น้องภัสกรไม่ได้มองคุณครูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นประธานก็คือผู้ที่ทำหน้าที่เป็นประธาน ของประโยคนะคะ บอกแล้วเป็นประธานของประโยคก็คือเช่น อะไรคะเช่น อะไรคะนกร้อง ใช่ไหมคะนกก็เป็นประธานของประโยคแล้วนะคะอ่ะทีนี้ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะคะมาดูเช่นอะไรนะเช่นอะไรบ้างหนึ่ง ใครคะ คน นะคะคนอาจจะเป็นชื่อคนก็ได้ชื่อน้องพิรพัฒน์สุรพัฒน์ น้องเจมส์น้องเอฟน้องเฉลิมเกตได้ทั้งหมดเลยเป็นชื่อคนก็ได้นะคะต่อไปพืช พืชอาจจะเป็นอะไรคะ ผักชี บวบ ผักคะน้าผักกาดก็ได้ผักคะน้า ผักคะน้า ฉันปลูกผักคะน้าก็เป็นชื่อ ใช่ไหมคะชื่อพวกหรือ ผักชีผักชีตายแสดงว่าผักก็เป็นประธานและตายแสดงกริยาอาการตายเห็นไหมคะอันนี้ก็คือพืช ต่อไปสัตว์ สัตว์มีอะไรบ้างคะสัตว์ อ๋อนกมีนกมีปลาอันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ อะไรคะ สัตว์ อันไหนเป็นสัตว์น้ำสัตว์น้ำมาพวกเรามาเป็นสัตว์น้ำดีกว่าอะไรคือสัตว์น้ำคะ อะไรสัตว์น้ำเอ่ยปลาเป็นสัตว์น้ำแล้วนกล่ะคะ สัตว์อะไรเอ่ย สัตว์บกแล้วก็เป็นสัตว์ที่มีปีกได้นะคะอ้าวต่อไป สิ่งของนี่สิ่งของมีอะไรคะสิ่งของ อะไรเอ่ย ตะเกียบ นวมก็คือสิ่งของอันนี้เป็น อาจจะทำหน้าที่เป็นประธานสิ่งเหล่านี้อาจจะทำเป็นหน้าที่ของประธานเช่น อะไรคะ ตะเกียบตกพื้นดินตะเกียบเป็นประธานและตกเป็นกริยาพื้นดินก็เป็นกรรมและอันนี้ก็ได้นะคะทีนี้มาดูภาคที่สอง ประโยคแบ่งเป็นสองภาคคือหนึ่งภาคประธานสองภาคอะไรนะ ภาคอะไรคะ โอ้โหเรียนแล้วอย่าลืมสิคะภาคสองภาคอะไรเอ่ย ภาคอะไรคะ ใครตอบได้ครูมีกิจกรรมสนุกสนุกให้เล่นนะ สองภาค ภาคอะไรเอ่ย ภาคแสดงเอาอ่านพร้อมกันค่ะสองภาคแสดง ภาคแสดงก็คือส่วนที่เป็นกริยาอาการ ของภาคประธานและอาจมี คะส่วนกรรมอยู่ในประโยค สองตาดูนะคะ ฉะนั้นสองภาคอะไรเอ่ยภาคอะไรคะ ภาคอะไรคะ ภาคแสดงภาคแสดงก็คือ ประธานแสดงกิริยาอาการ คะของประธานคะยกตัวอย่างเช่นมาดูคำ กริยา เป็นคำแสดงอาการเช่นอะไรบ้างเช่นอะไรบ้าง หนึ่งเช่นอะไรคะ แสดงอาการกริยา ถ้าเป็นนักเรียนมีอะไรคะ เดินวิ่ง เดินวิ่งอะไรอีก กิน นอน ร้องไห้ หัวเราะมีอะไรอีกคะ อ๋อมีมากมายเลยนะคะ ยิ้ม อันนี้มาดู ถ้าเป็นคำที่เป็นกริยาเป็นคำแสดงอาการเช่น ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เจ้านกน้อยเจ้านกน้อยร้องเพลงได้เปล่าคะจะแข่งกีฬาสีอยู่แล้ว1 2 3เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาและลมชมฤดีบินทลาทลาและลมบินล่องบินลอยบินทลาทลาและลมแหมได้ยินเสียงกสิดิตเต้นใหญ่เลยอยากเต้นหรือเปล่าคะ อ้าวเต้นพร้อมกัน1 2 3ร้องด้วยร้องด้วย1 2 3เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาและลมชมฤดีใช่ไหมอ้าวร้องผิดแล้วร้องไงนะใครร้องได้ เจ้านกน้อยคอยบินสู่เวหา เจ้าทลาและลม อะไรคะ อ้าวคุณครูจำไม่ได้แล้วเจ้าทลาและลม และลมอะไรเอ่ยบินทะลาทะลาและลมบินล่องบินลอยบินทะลาทะลาและลมเอาละค่ะพอละนะคะพอละนะคะเอามือลงได้ฉะนั้นอาการนี้คืออาการอะไรเอ่ย บิน อ่านพร้อมกันบิน บิน อันนี้คือ นกแสดงกิริยาอาการในการ บิน บิน ต่อไป อะไรเอ่ย วิ่ง วิ่งแสดงกริยาในการวิ่งต่อไป อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเดิน เดินต่อไป เดินและอะไรนะ สิ่งที่ทำเป็นประจำนะคะอะไรคะ อะไรเอ่ยนอน นอนนั่นเองนะคือการนอน คะ นอนแล้วทำไมอีกนะ ในชีวิตประจำวันของเราอะไรเอ่ยกระโดด คำเหล่านี้เป็นคำแสดง อะไรเอ่ยอะไรครับ แสดง กิริยานั่นเองนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาสรุปในเรื่องราวของประโยคด้วยเสียงเพลง ได้ไหมคะ มาดูต่อค่ะมาสรุปด้วยเพลงกันก็แล้วกันนะคะ เพลงส่วนประกอบ ของประโยค เต้นได้ไหมคะ เต้นได้ไหมคะ เอามาร้องพร้อมกัน1 2 3เอาอ่านก่อนค่ะอ่านก่อน1 2 3ระโย ปรบมือตัวเองค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยเพราะว่านักเรียนร้องได้ใช่ไหมคะร้องได้เต้นได้หรือเปล่าเต้นได้หรือเปล่า เต้นได้อยากเต้นไหมเอาอยากเต้นงั้นยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลยยืนขึ้นเลย1 2 3นะคะ1 2 3เปิดเพลงค่ะร้องพร้อมกัน1 2 3
เพลงส่วนประกอบของประโยค
เต้นดีๆนะ1 2 3 อีกอย่างนั้นก็คือกรรม ลาลาลา
ประโยคก็คือข้อความ ที่จะทำให้เราทราบว่า มีประธานและคำกริยา อีกอย่างนั้น
เอาละค่ะนั่งที่ได้เก่งมากปรบมือตัวเองค่ะปรบมือตัวเอง5 ครั้ง1 2 3 4 5ปรบมือ5 ครั้ง ปรบมือเป็นเสียง ปรบมือเป็นเสียงสระโอ ปรบมือเป็นเสียงสระอา ได้แล้วนะคะสนุกสนานกันพอแล้วมาดูใหม่ค่ะมาดูค่ะฉะนั้นเรามาสรุปด้วยเพลงกันแล้วนะคะ เพลงที่เราเรียนสรุปเมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงส่วนประกอบของประโยคนะคะประโยคเอามาดูค่ะนั้นประโยคก็คืออะไรเอ่ย ประโยคคืออะไรคะประโยคก็คือ ข้อความที่ทำให้เราทราบว่าอะไรคะมีประธานและคำอะไรคะ คำกริยา นะคะมีประธานและคำกริยามาดูจากจอภาพกันใหม่เลยค่ะ ไม่คุยกันแล้วครับไม่คุยแล้วสนุกกันแล้วนะคะ ประโยคก็คืออะไรนะครับ ข้อความที่ให้เราทราบว่ามีประธานและคำอะไรคะคำกริยาบางประโยคก็จะมีกรรมด้วยนะคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามา ดูซิว่าคุณครูมีอะไรให้นักเรียนดูนะ อ่านพร้อมกันค่ะฝึกอ่าน ชวน